เราจะไปขึ้นถ้ำน้ำแข็งนะด้วยรถคันนี้ครับ
จะเล่นนะว่าจะเล่น ขาเรียว
รถคันนี้จะพาเราไปขึ้นถ้ำน้ำแข็งนะครับ เอาละครับเตรียมตัว ผจญถ้ำน้ำแข็งนะครับ นี่คือชุดผจญถ้ำน้ำแข็งของแต่ละท่าน คนนี้เขียวมาเลยฮะหมวกโอ้ยไม่รู้เป็นใครนะผมไม่รู้แล้วนะ เดาเองนะครับคนดู นี่ใครเนี่ยคนนี้ก็ห่อเป็นแหนบใบยนต์นะฮะ ส่วนคนนี้ก็เอาปฏิเบตนะฮะ ทิเบตมาเองเลยลามะเลยนะครับเนี่ย เดินต่อไป เราจะเดินไปถ้ำน้ำแข็งนะครับผจญภัยกันต่อไป นี่ชุดฟอร์มบริษัทอะไรเนี่ยส้มหมวกเสื้อหมวก
รีบเหรอคะ
พี่มันทำงาน รีบมันทำงาน
จะไปขุดจะไปก็ขุดบ่อน้ำมัน
รีบมันทำงาน
ลมแรง เย็น
โอ้ตรงนี้เหมืองแร่นะ เหมือนเหมือนเดินอยู่บนดาวอังคาร
ลงมาแล้ว
Better? Very good. Where are you guys from? Germany. Where in Germany? Oh, Bavaria. Love it. <laughs> Okay, guys, information time. Please hurry up. We need to keep up with the group so we don't end up in just waiting for some people. So when you have an uh, eruption in Katla, which has been happening every forty to eighty years in the past, but last eruption was nineteen eighteen. So it's due for an eruption now. Um, Just a warning, the making here. So if you feel like you're sinking in the hole, put your arm up.
We need these helpers. And uh, no, but I was just gonna say, they may take their while there. I think she thinks she's Moses giving all the, the right words. Take a long time informing people. So
สนุกมากครับ เป็นการผจญภัยที่สุดยอดเลยนะครับ เรากำลังเดินไปหาถ้ำน้ำแข็งนะฮะ
ระวังโคลนดูด
เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวรู้ครับ เดี๋ยวรู้ แต่ที่พูดมาทั้งหมดไม่รู้เรื่องครับ
เขาบอกว่าถ้ามันดูดให้ยกมือขึ้นสูงๆ
อ๋อ โอเค
หมวกไว้สำหรับพรุ่งนี้ค่ะ
เขาจะได้ดึงหมวกขึ้นได้
อ๋อ โอเคเข้าใจไหม
กลัวจะจมจมฟัง
เข้าใจไหมจงว่าจงไปเขาหมวกจะได้เหลือไว้สำหรับเขาใช้ผู้ต่อไปพรุ่งนี้
เดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้ค่อยได้มีใช้หมวก
ตลกกันเราอะ
กลับมาเรียนต่อ
เรียนหน่อย
เดี๋ยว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 ดูนะไอแคนมาเรียน
มีทั้งเซอร์
เออ อ๋อ แบบว่าโครงการคือมันมีทั้งภูเขาไฟแล้วก็มีทั้ง ICE cave ก็สีฟ้านะ
เนาะ มองฟองใส่แว่นตา
ในถ้ำน่ะสีฟ้านะมองแล้ว
ใช่สีฟ้า
ใช่ เป็นสีของน้ำแข็งอะ แล้วทำไมเป็นน้ำแข็งที่สกปรกอะมา
ลมมันพัดไอ้นั่นน่ะดินนั้นนั่นมัน
ดินในภูเขาไฟนะ
ที่นี่ดีค่ะ รวมกันมีมีทั้งภูเขาไฟแล้วก็มีทั้ง glacier ด้วย มีทั้งน้ำแข็ง
อ่า มันมาชนกันเนี่ย
อยู่ในนี้อะค่ะ
ใส่มันไงที่กันลื่น
ใช่
ลองรองเท้ากันลื่น
โซ่
Oh, okay.
ตามโซ่
อยากรองเท้ากันลื่น
These are the crampons. We need those crampons to uh, step on the ice. And there are a couple of things you need to know. You look here, there are three holes here. That's the front. And if you look closely, it says front. Also another thing, very important thing, these spikes supposed to go in the ground, not up in your shoe. Okay? So, small feet this side, on this side, smaller feet on this side, and larger on this side.